คุณผู้ชมครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมีคุณยายอายุ 76 ปีเนี่ยก็ปั่นจักรยานมาเป็นระยะทาง 4 กิโลเมตรมาขอความช่วยเหลือนะฮะ เนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยบอกว่าเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรมาหาติดต่อมาหาคุณยายแล้วก็มีการเนี่ยข่มขู่คุณยายว่าคุณยายเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีม้านะฮะมีเงินโอนเข้าบัญชีคุณยายเนี่ยเป็นล้านเลย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเนี่ย บัญชีเนี่ยของคุณยายเนี่ยมันผิดปกตินะฮะจะต้องมีการอายัดบัญชีไม่เช่นนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนี่ก็เป็นมุกของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ว่าคุณยายเนี่ยนะอายุ 76 แล้วคุณยายได้ฟังก็โหนะเครียด คือไม่สบายใจอ่ะก็เลยเนี่ยปั่นจักรยาน มาขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจนะฮะอันนี้ดีฮะที่คุณยายไม่ตกเป็นเหยื่อนะฮะคุณยายมาหาตำรวจก่อนนะครับ โดยคุณยายอุบลโลสุวรรณอายุ 76 ปีเป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านสี่เหลี่ยมตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ก็ได้มีการเนี่ยปั่นจักรยานไปหาร้อยตำรวจตรี1ชัยมงคลรองสารวัตรสืบสวนสภ.เฉลิมพระเกียรตินะฮะซึ่งบ้านของร้อยตำรวจตรี1เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของคุณยายประมาณ 4 กิโลเมตร ก็มาหาเพื่อจะขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือนี่แหละนะครับ ยายอุบลก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยวันที่ 16 ตุลาเนี่ยนะมีสายโทรศัพท์ปริศนาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร จากพื้นที่ชัยภูมินะโทรเข้ามาแล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ยมีเงิน จากบัญชีม้าโอนเข้าบัญชียายเนี่ยประมาณ 1 ล้านบาท แล้วก็บอกให้ยายเนี่ยส่งข้อมูลบัญชีธนาคารทุกธนาคารที่มี ไปให้เพื่อจะตรวจสอบแล้วจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารที่จังหวัดชัยภูมิภายใน 2 ชั่วโมงหากไม่ทำตามจะถือว่าบัญชีของคุณยายมีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับทำให้ยายนั้นฟังแล้วก็เกิดอาการเครียดถึงขั้นว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็ไม่รู้ว่าคนที่โทรมาเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือจะเป็นมิจฉาชีพนะ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยปั่นจักรยานไปหาร้อยตำรวจตรีหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือนะ นี่นะฮะ นอกจากนี้คุณยายบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ยายถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรมาข่มขู่นับแล้วก็เป็นครั้งที่ 3 แล้ว นี่นะฮะก่อนหน้านี้มันก็มีการโทรเข้ามา อ้างว่าโทรมาจากศรีสะเกษแล้วก็หลอกบอกว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารยาย 2,500,000 บาทแล้วก็หลอกให้ยายเนี่ย ทำรายการส่งเอกสารตรวจสอบอะไรต่างๆ ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ลูกหลานฟังลูกหลานรีบพาไปยกเลิกบัญชีที่ใช้งานอยู่แล้วก็เปิดบัญชีใหม่แล้วก็เปลี่ยนบัตร ATM เพื่อป้องกันไม่ให้โดนดูดเงิน จนกระทั่งเนี่ย ล่าสุดนี่มาโดนอีกแล้วนี่คุณยายบอกเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เราไม่เคยทำธุรกรรมต้องพูด
ป้าจะเสียสละไหมเสียเงินเป็นล้านนั่นนี่ฉันไม่รับดอกฉันไม่เคยเปิดบัญชีตรงไหนฉันก็เฒ่าแล้วฉันว่างี้
อืม
จ้ะ
แล้วตัวของป้าเองรู้ไหมบัญชีม้าคืออะไร
ไม่รู้ปีนี้เขามาสองรอบเองธนาคารกรุงไทยนี่กลัวเดี๋ยวฉันนอนไม่หลับกินไม่ได้
อ่าอ่า กลัวว่ามันจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแก๊งสแกมเมอร์ไหม
จ้ะ กลัวเพราะว่าเคยตำรวจเคยมาอบรมสองทีฉันก็เลยจำมันนี่แหละอยากจะฝาก ถึงรัฐมนตรีชัยชนกชิดชอบค่ะ ให้ช่วยปราบสแกมเมอร์ให้ เด็ดขาดด้วยค่ะ เพราะว่าฉันเจอมาทั้งปี3 ครั้งแล้วในปีนี้
ก็คือยอมรับว่ากลัว
ค่ะกลัวมากเลยนอนก็ไม่หลับ
นี่นะฮะ นี่ยายคนบุรีรัมย์นะ
ค่ะ
รู้จักคุณชัยชนกชิดชอบด้วย
อืม
อืม
ลูกชายคุณเนวินเนี่ย
ครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยายบอกฝากหน่อยเนี่ยปราบหน่อยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
เออ
เออ
สแกมเมอร์ด้วยอย่าปล่อยให้มาหลอกผู้สูงอายุ
ครับ
อืม
นี่
อืม
ฝากรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
ครับ
ขณะที่ร้อยตำรวจตรีหนึ่งฮะได้รับฟังเรื่องราวของคุณยาย ฟันธงชัวเลยบอกไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอน
อืม
อืม
ไอ้โทรมาแบบนี้เนี่ย คือยายเนี่ยคือ แนะนำไปแจ้งความไว้หรือไม่ก็ถ้าเกิดเจอแบบนี้อีกนะ
ครับ
ไม่ต้องไปคุยกับมัน
อืม
อา
ตัดสายทิ้งไปเลย นะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุยเยอะแล้วเดี๋ยวฟังเยอะแล้วก็เครียดอีก
ใช
อื่ ม
คือคนแก่ บางทีใจหนึ่งก็คิดแหละว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ครับ
แต่อีกใจหนึ่งก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ้ยหรือจะเป็นเรื่องจริง
อามัน
อาเดี๋ยวฟังมากๆจะเคลิ้มค่ะ
แล้วก็เครียดไง
ครับ
เอาเรื่องนี้มาคิดคิดคิดแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับสุดท้ายก็ไม่รู้ยังไง
อา เดี๋ยวประสาทรับประทาน
อืม ค่ะ
นะฮะ